สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพ้อกับการพยากรณ์อากาศ ประจำวันพุธที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงบ่ายกันเนาะค่ะ ไปเบิ่งแผนที่อากาศผิวพื้นกันค่ะ ก็สิเห็นได้ว่าเนาะค่ะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยแล้วก็ประเทศไทยนะคะมีกำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมบริเวณภาคอีสานตอนล่างนะคะ ลักษณะจังซี่ก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคอีสานตอนล่างนะคะมีโอกาสเกิดฝนเพิ่มขึ้นได้ค่ะ ไปเบิ่งภาพถ่ายดาวเทียมของบ่ายมื้อนี้กันเนาะค่ะก็สิเห็นได้ว่า บริเวณภาคอีสานตอนล่างส่วนใหญ่ก็สิมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนหลายเนาะค่ะแล้วก็มีเมฆที่เฮ็ด ให้เกิดฝนตกได้ในช่วงบ่ายนี้เนาะค่ะก็อยู่ในหลายจังหวัดอยู่เนาะค่ะ ไปเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าของภาคอีสานตอนล่างค่ะ ภาคอีสานตอนล่างก็มีเมฆเป็นส่วนหลายเนาะค่ะแล้วก็มีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ลมกระโชกแรงบางแห่ง ลมก็เป็นลมทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้สิอยู่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ และก็ต่ำสุดมื้ออื่นเช้า ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ไปเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศ เจ็ดมื้อข้างหน้ากันเนาะค่ะ ก็ในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ช่วงแรกก็เป็นช่วงของวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม ภาคอีสานตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงฝนหนักบางแห่งเนาะค่ะลมก็เป็นลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดก็สิอยู่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ต่ำสุดก็ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็ในช่วงที่สองนะคะช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า พฤษภาคม ภาคอีสานตอนล่างมีฝนเพิ่มขึ้นเนาะค่ะก็เป็นฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่ง ลมก็เป็นลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดช่วงนั้นก็สิอยู่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ และก็ต่ำสุดก็อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ในช่วงนี้เนาะค่ะในช่วงสัปดาห์นี้ภาคอีสานตอนล่างก็ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้อยู่และก็สิมี เพิ่มขึ้นหลายเนาะค่ะในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม เป็นต้นไป ก็อยากจะขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ คอยติดตามข่าวพยากรณ์อากาศ จากกรมอุตุนิยมวิทยาและก็ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเป็นระยะระยะเนาะค่ะ ก็มื้อนี้ก็พอกันส่ำนี้ก่อนอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคน สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน